วัสดีพี่น้องป้องไปสู้คุณสุคนมื้อนี้สิพาไปหว่านแหกันจ้า ไปกันเลยจ้า ตามไปตามไปจ้า ตามพ่อใหญ่ไปเลยจ้า คือบ่น้อมันหมาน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 นะพ่อใหญ่มันหมานเด้อมันได้กินสวยเด้อมันจอบแล้วครับหวานแล้วครับ โอ้ สวยงามมาก มันหมานเด้อพ่อใหญ่มันหมานเด้อรุ่นพี่น้องรุ่นหมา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 นเด้อพ่อใหญ่รุ่นพี่น้องรุ่นสิได้จักตัวคือบ่สิคือบ่น้อมันหมานเด้อมันหมานเด้อพ่อใหญ่
แล้วบ่อยู่ให้อะไร
ไฟจวดจวดอยู่พี่น้องตำบ่
มือก็อยู่
มึงบ่อยู่กูบ่กูอยู่กูบ่อยู่เลยวะดิโอ้โอ้โอ้ตำแล้วพี่น้องตำแล้วจวดโอ้โอ้มันอยู่เดี๋ยวจับตัวไอ้ตัวเดียวบ่ว้ายผลงานโอ้ผลงานบาทเดียวสองสามตัวอยู่พี่น้องบาทละสองตัวก็ยังไพ่
เลี้ยงลูกได้ที่ตัวนี่คนเห็นเห็นขังเลยดิ
นี่ปลาสลิดนะคะปลาสลิดปลาสลิดบางบ่อปลาสลิดหนึ่งตัวอึ๊บ
ลูกมันเอาไปลูกสลูก
ลูกก็เอาแล้วไงอันนี้ปลาหมอนะคะปลาหมอก็มีนะคะนี่ปลาหมอจ้าปลานิลก็ได้จ้าอืมอยู่อยู่ลูกอย่าเต้นดีไรปลานิลนี่ปลานิลจ้าปลานิลอ่าอันนี้ปลาตะเพียนจ้าปลาตะเพียนพี่น้อง
ไม่ได้เอารถไถมาส่ง
อันนี้ปลาหมอหลากหลายชนิดมากค่ะปลาบ่อนี้อันนี้สลิดจ้าพี่น้องต้มกินสวยครับน่าบาทนึงจอบจอบพี่น้องจอบจอบบ้อนจอบบ้อนจอบบ้อนจ้าจอบบ้อนสวยงามมากพ่อใหญ่บุญโฮมคือบ่น้อพ่อใหญ่หมานหมานหมาน